สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีสูตรเด็ดนะคะ ที่จะทำให้ผมนุ่มลื่น และก็ลดปัญหาแก้ปัญหาผมแตกปลายได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ KruMam Studio พอดแคสต์เราจะมีสาระดีๆมาเสิร์ฟท่านในทุกๆวัน อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข้อมูลสาระดีๆ ที่เราจะนำส่งเพื่อนๆถึงมือในทุกๆวัน สูตรแก้ผมแตกปลายนะคะ มาร์กด้วยโยเกิร์ตเพื่อผมนุ่ม เรามาดูส่วนผสมกันก่อนนะคะ โยเกิร์ตรสธรรมชาติ 1 ถ้วย น้ำมันมะพร้าว 2 ช้อนโต๊ะ น้ำผึ้ง 1 ช้อนโต๊ะ น้ำมะนาว 1 ช้อนโต๊ะ หากสุขภาพผมไม่แข็งแรงนะคะ เรามักจะเจอปัญหาผมแห้งแตกปลาย การมาร์กผม ก็เป็นวิธีหนึ่งที่จะช่วยเพิ่มความชุ่มชื่นและแก้ปัญหานี้ได้ เราเลือกโยเกิร์ตที่อุดมไปด้วยแร่ธาตุทองแดง สังกะสี และซิลิเนียม ผสานพลังของน้ำมันมะพร้าวและน้ำผึ้งนะคะ เพื่อช่วยบำรุงผมให้ครบสูตร เพียงเท่านี้ผมที่เคยแห้งแตกปลายก็กลับมานุ่มสลวยสวยเป็นเงางามอีกครั้งหนึ่งค่ะ วิธีทำนะคะ ผสมน้ำมันมะพร้าว น้ำมะนาวและน้ำผึ้งเข้าด้วยกันนะคะ คนให้ละเอียดให้เป็นเนื้อเดียวกัน เทโยเกิร์ตลงไปทีละน้อย ตีจนเป็นเนื้อเดียวกัน นำส่วนผสมที่ได้หมักผม ครั้งละประมาณ 3 ช้อนโต๊ะนะคะ ระหว่างหมักผมควรนวดเบาๆให้ทั่วหนังศีรษะ เพื่อช่วยระบบไหลเวียนของโลหิต ใช้ผ้าขนหนูชุบน้ำอุ่นจัด บิดพอหมาด โพกศีรษะไว้นะคะ แล้วใช้หมวกคลุมผมอาบน้ำนะคะ พลาสติก คลุมทับไว้อีกครั้งหนึ่ง ความอุ่นจะทำให้เนื้อครีมซึมซาบเข้าสู่เส้นผม และหนังศีรษะได้ดีขึ้น ทิ้งไว้ 30 นาทีถึง 1 ชั่วโมงค่ะ หากมีเครื่องอบไอน้ำให้ใช้ผ้าขนหนูชุบน้ำ บิดพอหมาด โพกศีรษะไว้ แล้วจึงเข้าเครื่องอบไอน้ำเพื่อให้ความชุ่มชื่นให้กับเส้นผมและหนังศีรษะ โดยใช้ระดับความร้อนน้อยที่สุด หากผมแห้งมากนะคะ ควรมาร์กโยเกิร์ตสูตรนี้ก่อนสระทุกๆครั้งเลยค่ะ ผมจะกลับมานุ่มลื่นและมีน้ำหนักได้เป็นอย่างดี แล้วพบกันใหม่นะคะ ถ้าข้อมูลนี้มีประโยชน์อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆของเราได้นำเทคนิคนำสูตรนี้ไปใช้กันได้ที่บ้านนะคะ KruMam Studio พอดแคสต์สวัสดีค่ะ